อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ผมแอดแมวอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ map ที่ห้าเมือง Fort อะไรวะ Eyrie อ่านนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะไปะ ดูดีกว่า โอ้สองตัวข้างล่าง มีทางขึ้นข้างบนไหมไม่มี เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นข้างบนนะฮะ เก็บสองเคลียร์ เราหาทางขึ้นไปฮะ อืม ขึ้นทางซ้ายได้ ขึ้นทางขวาก็ได้ ฮะ ได้ยินเสียงกล่อง กล่องอยู่ข้างบน หนึ่ง สอง สาม หลักๆมีสามตัว เก็บหนึ่ง เก็บสอง เก็บสาม โอเค เคลียร์ เก็บของครับ เริ่มต้นมาปุ๊บเราก็ได้กล่องเกียร์เลยครับ กล่องที่หนึ่งครับ เรียบร้อย ได้กล่องเกียร์มาแล้วฮะ อืม ผมอยากจะลองเดินไปทางนู้นก่อนอะ ขออนุญาตเช็ครอบๆก่อนนะ ขอมาทางนี้ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตเช็คแบบละเอียดเลยนะครับ ไหนดูสิ มีอะไรเปล่า sniper rifle ตัวหนึ่งฮะ ค่อยๆย่องเข้าข้างหลังดีกว่า เรียบร้อย เคลียร์หนึ่งตัว ตายแล้วนะ โอเคปะ ไปต่อ มีอีกหนึ่งตัว มีสองตัว ค่อยๆ stealth เข้าไป
Come on, guys, we've got a job to do.
เชี่ยหันมาพอดีเลย มาอีกหนึ่งตัว โอเค โอ้ยแก๊สพิษแก๊สพิษสวยแล้ว โอ้ยไฟฟ้าช็อต มีกับดักไฟฟ้าด้วย มีทั้งแก๊สพิษ มีทั้งไฟฟ้า โอ้โห กู ร่วงเลย โชคดีมีอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนช็อต หิวเลือดก่อน โอเค ไม่ชั่วหน่อย อืม แตกไป เอาไว้ให้ก่อน มันกว้างมากจริงๆนะตรงเนี้ย สำรวจไงหมดวะ เก็บสามตัวเรียบร้อย เป็นกล่องอาวุธงงเอ้ย กล่องธรรมดาเว้ย ไม่ใช่กล่องอาวุธ โอเค ก็นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหม โอเค ป่ะ วิ่งต่อ ตรงนี้มีบันไดขึ้น อ่ะ ขึ้นบันได ขึ้นทางไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ ปีน ปีนเลยครับ มีตัวอะไรเปล่า มีทางเดินตรงนี้ได้ ตรงนี้ อ่า ตัน โอเค ตรงนั้นคือทางที่เราเดินมานะฮะ อืม ใช้ยาปีกหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้อาจจะได้บินบ่อยหน่อย เดี๋ยวเราวิ่งเส้นทางเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยเข้ารูตรงนี้เนาะ ขอสำรวจหน่อยว่ามีอะไรพิเศษอีกไหม เก็บทุกจุดทุกเม็ดนะฮะ พยายามจะไม่พลาดตรงนี้นะ มีกี่ตัวตัวเดียวเหรอ โอเค ไม่มีอะไรฮะ ยืนเฝ้าอะไรกันก็ไม่รู้ ขึ้นข้างบนได้อยู่เว้ย หนึ่งตัว
Oh, come on, buddy, let's dance!
ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยยืนเฝ้าทำไมก็ไม่รู้ มีทางเดินเชื่อมตรงนี้อันหนึ่ง ก็มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อืม ไม่ได้มีอะไรพิเศษตรงนี้ ข้างล่างมีอะไรไหม ข้างล่างเหมือนไม่มีอะไรให้เก็บนะ ทางเชื่อมใช่ปะ ทางเชื่อมตรงนี้เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษอืมโอเค เช็คเฉยๆเช็คเฉยๆว่ามีอะไรยังไงพิเศษไหม ชุบ ข้างล่างมีพวกมันเต็มเลยนี่หว่า เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลงมาเล่นด้วยข้างล่างอ่ะ ขอเช็คข้างบนก่อน อุโมงค์นี้เชื่อมไปไหน ลองเดินขึ้นทางอุโมงค์สิ ทางเชื่อมนู่นนั่นนี่อะไรเต็มไปหมดเลยวะ โอ้โหตรงนี้ ปีนไม่ได้แฮะ ปกติมันก็น่าจะปีนได้นะเอาจริงอะ ที่จริงมันควรจะปีนได้เว้ย ปีนไม่ได้เฉย อ่ะฮะปีนไม่ได้ก็ขึ้นทางปกติแล้วกัน เอาละป่ะขึ้นทางปกติ เหมือนว่ามันจะให้เราขึ้นทางนี้นะ อ๋อเชียติดที่อะไรเนี่ย มาขึ้น ย่อก่อนนะฮะ มีตัว มีตัวเดียว เก็บอีกหนึ่งฮะ โอเค เคลียร์ ข้างบนน่าจะมีตัวอื่นๆอีกนะ
I live, I die, and will be reborn!
มีตัวอื่นอีก มีซ้ายหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่ง ค่อยเดินไป เข้าหลังทีละตัว เข้าหลังไม่ได้อีกเฮ้ยเอ้ย
Did you hear that?
เมื่อกี้กด F ไม่ติดนะฮะ ความจริงแล้วมันน่าจะกด F ติดนะเมื่อกี้เนี้ย เพราะมันไม่รู้ตัว ว่ามันจะเข้าหลังไป stealth mode ได้ มา ปีนต่อ นั่งยองฮะ นี่อะไรอะ กด F ได้ อ๋อ ไอผีเสื้อเฮงซวยนี่อีกอะกระโดด ไอ้เฮ้ยล่วง เอ้ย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  ยาวยาวยาว บันไดบั๊กนะฮะ อืม โอเค กด spacebar แล้วย้ำๆนะฮะ ขอสำรวจตรงนี้หน่อย กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามตัวหลัก เข้าหลังตัวนี้ได้มั้งเนี่ย จัดก่อนเลยหนึ่ง โอเค เก็บ ตรงนี้มีกล่องอะไรให้เก็บปะ ไม่มีกล่องเลยเหรอ ไม่มีกล่องก็ไป เสียเวลา ย่อก่อน
Huh? I hope I'm mistaken. I live, I die, and will be reborn. Game of hide and seek. You better hope I don't find you.
อืม ไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ ขึ้นบนปะ ย่อหน่อย มีตัวยืนอยู่ตัวหนึ่ง
Did you hear that?
ขึ้นมาถึงชั้นบนจนได้ เอาละก่อนอื่นเลยเข้าทางฝั่งซ้ายนี่ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยเชี่ยข้างบน
Did you hear that?
เก็บหนึ่ง โอเค อีกสองตัวตรงนู้น หนึ่ง สอง สาม นี่กระจกบังอยู่ ข้างในมีกล่องให้เก็บด้วย เป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ ประตูอยู่อย่างนี้เรายิงไปแล้วก็โดนกระจกเปล่าๆ แถมกระจกไม่แตกด้วยนะเกมเนี้ย ไอ้เมือกดำๆนี่คืออะไรอ่ะ บั๊กเหรอ บั๊กแสงเงาเหรอ เก็บหนึ่ง
Did you hear that?
เก็บสอง เฮ้ยเชี่ย มึง teleport ได้ด้วยเหรอ มึงเก่งเกินคนละ ไอ้ลอยๆนั่นอะไร บั๊กเหรอ เชี่ยเฮ้ย บั๊กอีกอะ แคปรูปได้ป่าวะ <laughs> report bug ได้ป่าวะ เก็บไอ้สองตัวนั้นก่อนดีไหม มีตัวข้างในอีกประมาณตัวหนึ่ง เก็บหนึ่ง เก็บสอง เก็บสาม เก็บกล่องก่อน โอเค ผมเจอกล่องเกกล่องละ อยู่ตึกนะฮะ ตรงนี้เลย ได้เอ็กตาเกียร์โหลด จะโหลดมา
Did you hear that?
มา เฉย ต้องโดดเข้ามาเว้ย เช็คของก่อนมีอะไรให้เก็บป่ะ อืม ไม่มีทางให้ขึ้นชั้นบนเลยฮะ ขึ้นชั้นบนยังไงวะเนี่ย บันไดไม่มีเหรอ ตรงไหนต้องขึ้นข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังจริงด้วย ปืนกลมาดีกว่า ข้างบนมีกล่องใบหนึ่ง ต้องขึ้นบันไดไป ปะ บันได โอเค ไม่มีใครเฝ้านะ นั่งยองก่อน อย่าไม่รู้ตัว หนึ่งตัวตรงนู้น มันหันหน้ามาฝั่งนี้ด้วย
Did you hear that?
แตกหนึ่ง
Live, I die, and will be reborn.
โอเค เก็บกล่องก่อนแล้วกัน โอเค ต้องเดินไปตามทางตรงนี้ฮะ ข้างบนน่าจะมีตัวหนึ่งอะ นั่นไง เป่ามันก่อนเลย โอเค เตรียมปืนกลได้ละ คนโดนห้อย โอเค รอนี้เราเจอกล่อง misterious แล้วนะครับ เป็นกล่องแดงนะ เราเพิ่งสอยหัวกันไปตรงนี้ตัวหนึ่ง โอเค อยู่ตรงนี้ส่องหัวคนไม่ยากเลยนะ เอาละส่องหัวใครต่อไปดีล่ะ ในตึกนั่นคนเยอะด้วยสิ บุกจากทั้งสองอย่างนี้ไหม อืม นั่นสินะ บุกจากชั้นสองก็น่าจะดี อืม บินไปเลย แล้วเราเข้าจากชั้นสองลงไปดีกว่า แบบนี้น่าจะมันกว่า
Did you hear that?
ชั้นสองมีอะไรไหม เช็คขวาไม่มีซ้าย วาง ของก่อน มีกล่องอะไรม่วงๆด้วยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูสิ ข้างล่างหนึ่งตัวฮะ เก็บหนึ่งฮะ กินอาหารหน่อยแป๊บนึง เติมอาหารเติมเลือดก่อน ได้กล่องเกียร์หนึ่งกล่อง แล้วก็มีกล่องม่วงอะไรก็ไม่รู้ ของม่วงนี่กล่องอะไรวะ กด F มันบอกว่าล็อก มันต้องการคีย์ เชี่ยกูจะหาคีย์จากไหนให้มันวะเนี่ย ผมนี่แบบส่องเลยฮะ เชยเล็งยากมากเลย นี่นะ โอเค ไปต่อ อ่าไม่มี ไม่มีละ อืม โอเค ถือว่าเคลียร์แล้วตรงนี้ อืม โอเคครับ แมปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็มีแค่กล่องเดียวที่ผมเก็บมาได้ก็คือกล่องที่มันติดกุญแจนะ หรือกล่องที่ติดคีย์นั่นเองนะฮะ ก็มีสองทางที่ทางขึ้นนะ ถ้าเกิดอยากจะมาเก็บไวๆแนะนำให้ขึ้นมาทางนี้นะ คือจากถนนตอนแรกที่เราอยู่ตรงนี้ถูกไหม เราเดินมาทางนี้ถูกไหม แล้วค่อยๆปีนขึ้นถูกไหมครับ ก็ขึ้นมาทางนี้เลยฮะ แล้วก็บินไปเก็บกล่องเกียร์จบ เนี่ยขึ้นทางนี้ปื๊ดปื๊ดเนี่ย เดี๋ยวดูเส้นทางขึ้นนะ มีทางขึ้นสองทางไง เออ ที่จริงมาทางนี้ก็ได้เนี่ย อืม น่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำไป ดูดิว่าทางขึ้นขึ้นได้ง่ายป่ะ
Come on, boy. Witness.
ถ้าขึ้นทางทางนี้ก็คือ อ่า ขึ้นทางปกติใช่ป่ะ จากตรงเนี้ย แต่แมปมันก็บั๊กเนาะ มีทางขึ้นอยู่นะ ลองขึ้นทางนี้สิ ทางนี้ขึ้นได้ไหม ลองวิ่งมาดูก่อน ขอสำรวจหน่อย มีทางขึ้นทางอื่นไหมที่แบบดีกว่าทางที่ผมมา นี่อะไรวะ อ่าน หลุมศพ หลุมศพอะไรวะ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะหลุมศพใครอ่ะ นี่ไงเส้นทางที่เรามาคือเส้นโน้นนะฮะ อืม โอ้ ตรงนี้เป็นทางลาดชันอย่างนี้ อืม เดี๋ยวสิ ขึ้นทางอื่นได้ไหม มีทางขึ้นทางอื่นไหม ถ้ามาจากเส้นนั้น ขึ้นทางไหนได้บ้าง ก็ขึ้นไม่ได้นี่หว่า ต้องขึ้นทางที่เรามาแหละ ต้องขึ้นทางที่ผมมาเท่านั้นน่ะ ไม่งั้นก็ขึ้นไม่ได้อะ อืม ยังไงก็ต้องเดินเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นตามทางปกติแหละ อืม เพราะตรงนี้แม่งโคตรชันเลย ขึ้นไม่ได้ ทางมันชันมาก เดี๋ยวผมลองสำรวจข้างล่างดูนะว่าข้างล่างมีอะไรเปล่า
Come on, buddy.
I'm half dead!
มอนเกิดแล้ว ผ่านไปแป๊บเดียวเอง มอนเกิดแล้ว มอน อ่า respawn ไวมาก ผมยังไม่สำรวจข้างล่างเลยนะ ผมมัวแต่สำรวจข้างบนนะ บนข้างขวา ข้างซ้าย อะไรเงี้ย สำรวจแล้ว เหลือตรงข้างล่างตรงกลางนี่แหละ ยังไม่ได้สำรวจเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง มีรหัสผ่านเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ ถ้ามีรหัสผ่านก็ดีเนี่ย
Reborn.
Someone getting tired of living?
It's all fake. It's all lies. I hope I'm mistaken. Come on, buddy. We're under attack! I'm, I'm half dead!
เหมือนจะเป็นทางเข้าปกติธรรมดาจากอีกทางหนึ่งนะ ก็คือเข้าจากทางนี้เขามาเลยมีตัวเฝ้าไว้ อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็โดนกั้น กั้นด้วยอะไร ระเบิดเหรอ เชือก
There's someone there.
อืม ไม่มีอะไรแล้วล่ะ น่าจะแค่นี้แหละ อืม โอเคครับ งั้น บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ